เห็ดตอม่วงพี่น้องเบิ่งดู พุ่นน่ะ ขาวๆเพิ่นก็แม่นเดี๋ยวพาไปเบิ่ง แม่นหยังล่ะบัดทีนี้ เบิ่งตัวเบิ่งตัวเห็นบ่พุ่นน่ะ โอ้แดดก็แดด โพดโพบักโมบักแตงเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ จัง พุ่นน่ะ อย่าบ่เห็น สิพาต่อบินแล้ว แม่มันนี่ โอ้ยนี่บ่คนสิหมานเหรอ พุ่นน่ะอันหนึ่งขาวกลากอยู่พุ่นน่ะ เหี้ย กอหนึ่ง โอ้ยอย่าบ่เห็นพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ มึงดู โอ้นี่แหมสูบได้เลย อันนี้กำลังพอแกงเลยครับ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย สิพาเบิ่งต่อนี่กำลังงามเลย โอ้สั่นก็พอสักแห้งดอกกอง สั่นเห็ดก็พองกัน โอ้ยอย่าไปเห็นมึงดู พุ่นน่ะ มันเกิดนำตอม่วงแหม แถวบ้านเอิ้นเห็ดขอนขาวครับผม ต่อเดียวได้นี่พี่น้องเอ้ยมึงดู ต่อเดียวอ่ะ สามตัว แม่มัน โพดโพบักโม่บักแตงเลยพี่น้องเอ้ยหมานหมานโชคโชคมื้อนี้ พามาเก็บเห็ดพี่น้อง หากินอยู่นำป่ามันนี่ล่ะ มึงดู เพีย บ่ทันแล้วเดะนี่ไปโชว์ผลงาน <laughs> โพดโพบักโม่บักแตงพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู โอ้ยคนสิหมานเป็นสิบ่เออ พอดีแกงเลยพี่น้องเอ้ยเห็ดขอนขาวโอ้ยเนาะ โพดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่บ่โบราณเพิ่นว่า คนสิหมานย่างไปขี้ก็พ้อเห็ดนี่ <laughs> อิ๊วได้ยิ้มเลยครับผม บ่ธรรมดาหมานหมานครับ